คุณกำพลอดิเรกสมบัตินะครับผู้อำนวยการอาวุโสและหัวหน้าทีม SCB Chief Investment Officer ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน บอกว่าโอกาสที่ประเด็นปัญหาของ SVB จะลุกลามจนกลายเป็นวิกฤตการเงิน ธนาคารทั้งระบบ คล้ายกับที่เคยเกิดขึ้นในสหรัฐในปี 51 ยังมีค่อนข้างน้อยเนื่องจากในรอบนี้ปัญหาที่เกิดเป็นปัญหาเฉพาะตัวของธนาคารที่มีเงินฝากเติบโตรวดเร็วแต่ฐานกระจุกตัว และมีการนำเงินฝากส่วนใหญ่ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ยคงที่ แต่ราคาลดลงเมื่อในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น แทนที่จะนำไปปล่อยสินเชื่อ ซึ่งถ้าเป็นดอกเบี้ยลอยตัวอย่างน้อยได้รายได้ดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้น ที่คุณกำพลอดิเรกสมบัติเขาอธิบายให้ฟังก็คือว่า คนซึ่งตัดสินใจลงทุนใน SVB เนี่ยนะฮะ ไม่ค่อยฉลาดฮะ คือเอาง่ายๆสิ่งที่ SVB ทำเนี่ยคนที่ประเมินความเสี่ยงเนี่ยขาดประสบการณ์ฮะ นะนั้นมันมีประเด็นซึ่งเขาวิจารณ์กันอยู่ในต่างประเทศเรื่องนี้ผมปิดที่ประเด็นนี้ก็คือว่า SVB เป็นแบงก์ซึ่งพยายามสร้างภาพ ว่ามีพนักงานซึ่งมีหลากหลายผิวสีหลากหลายเพศวิถี มีความ woke ปลูกต้นไม้ตลอดเวลา แล้วก็รักโลกมีกิจกรรมต่อต้านโลกร้อน SVB คือสิ่งทั้งหมดนั้น SVB เนี่ยมัน woke ผู้บริหารเนี่ยไปตรวจดู มีคนซึ่งมีเส้นสายกับนักการเมืองเส้นสายกับ NGO ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ คือ SVB เป็นตัวอย่างแบงค์ที่ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องซึ่งสำคัญ และนั่นก็คือ bottom line ว่าคนซึ่งประเมินความเสี่ยงเวลาตัดสินใจว่าจะซื้อตราสารหนี้ประเภทไหนเนี่ยไอ้คนซึ่งทำหน้าที่สำคัญเนี่ยกลับไม่ได้เป็นคนซึ่งถูกชูขึ้นมาว่าคนนั้นจะต้องเก่งมีประสบการณ์ CEO วันๆเอาแต่คิดว่ากิจกรรม CSR ESG BCG DEI งี่เง่าหมดนะฮะ กิจกรรมต่างๆเหล่านั้นนะฮะ CSR ดีขนาดไหน DEI ดีขนาดไหน ESG ดีขนาดไหน นั่นคือ SVB มันกลายเป็นแบงก์ตัวย่อฮะ ส่วนไอ้คนเก่งๆ ที่เป็น CEO แล้วก็ manage risk ได้ take asset ใน portfolio ที่มีคุณภาพได้ไม่มี SVB คือ woke bank that died.